สวัสดีค่ะ ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางหน้าผากเถิกหัวล้านนะคะ วันนี้อจะมาช่วยแก้ปัญหาค่ะ เมื่อก่อนอเป็นคนที่ผมยาวมาก แล้วก็ชอบทำสีผมนะคะ แต่ตอนนี้อได้ตัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าผมร่วงมาก ร่วงเป็นกอบเป็นกำ ร่วงติดท่อระบายน้ำนะคะ หวีก็ร่วงสระก็ร่วงค่ะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายยี่ห้อมาก แต่ก็ไม่มีผลนะคะ ผมก็หลุดร่วงเหมือนเดิมตัดแล้วนึกว่าผมจะดีขึ้นหยุดหลุดร่วงนะคะ แต่ก็ไม่เลย จนอได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ balance H ค่ะ balance H มีสารสกัดจากสารโสมเปรูนะคะ โสมเปรูตัวนี้จะช่วยให้ผมหยุดหลุดร่วงได้ แล้วก็เปิดรูขุมขนให้ผมงอกใหม่ขึ้นมานะคะ หลังจากที่อใช้ไปประมาณ1 เดือนกว่าๆก็มีไรผมงอกออกมานะคะ วิธีใช้ค่ะ ไม่ยากเลยแค่ฉีดลงไปบนหนังศีรษะของเรา 2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็นวดคลึงแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ผมยาวก็แหวกเลยค่ะ ใครที่หลุดร่วงเยอะก็ให้แหวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดไปก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ครบนะคะ ตรงสัก2ด้าน แล้วก็ค่อยนวด ส่วนคนที่ผมบางกลางศีรษะก็ฉีดลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะ การนวดจะทำให้กระตุ้นรูขุมขนนะคะ เปิดรูขุมขนและก็งอกเร็วขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ เช้าเย็น ใช้ทุกวันนะคะ เช้าเย็น หลังอาบน้ำนะคะ ถ้าวันไหนที่ไม่สระผม ไม่สระผมนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ balance H ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
Balance H Hair Tonic Serum นวัตกรรมการดูแลเส้นผมด้วยนาโนเทคโนโลยี ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นส่วนผสมของสมุนไพรเข้มข้นทำให้ซึมเข้าสู่เซลล์ผิวหนังได้อย่างหมดจด แก้ปัญหาได้ตรงจุด ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ขจัดปัญหาผมมันและรังแค เสริมการเติบโตของเส้นผมใหม่ให้ดกดำเงางาม กระตุ้นรากผมให้แข็งแรง 99% ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ติดใจซื้อไปใช้ซ้ำ
จากที่ผมใช้มาประมาณ 2-3 ขวด ก็ทำให้หนวดเขาขึ้นมา แล้วก็เราก็เลี้ยงดูแลหนวดเขาของเราเองนะครับ เพื่อให้มันยาวขึ้น
อันนี้เป็นหัวสเปรย์นะคะ สะดวกมากฉีดพ่นได้ในวงกว้างนะคะ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่าผมหลุดร่วงน้อยลง
นี่เลยนะคะ Balance H Hair Tonic Serum นั่นเองนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องเส้นผมของฝนให้หนาแล้วก็สุขภาพดีแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับตัวนี้ใครที่มีปัญหาผมบางนะคะ แล้วก็ผมขาดหลุดร่วงนะคะ หรือใครจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนคิ้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยนะคะ จะเพศไหนก็ใช้ได้จ้า
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.พิเศษด่วนวันนี้จากราคาปกติ 1,390 บาท ลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น เท่านี้ยังคุ้มไม่พอ หากซื้อ 2 กล่องวันนี้แถมฟรี 1 กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง